มาเถอะ มาเถอะ ส้มตำไก่ทอดค่ะ ข้าวเหนียววันนี้ซื้อนะคะ มาเถอะ จ้ำน้ำปลาแดกก่อน นัวบ่ นัว แซ่บ บ่ได้กินตำบักหุ่งประมาณ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เต็มๆ ละ ปีกไก่ทอด ว่าอยู่ร่างกายมันเหมือนมันบ่มีแฮง มันขาดปลาแดกนี่เอง เป็นเบื่อๆ อาหารน่ะ นึกบ่ออก จะกินอะไร ครับ อีปู อีปู ซิมอีปูเบิ่ง เค็มบ่ ถ้าจะเค็มเนี่ย เค็มปี๋ ทุกคน ช่วงนี้ติด ผู้ใดเบิ่งยูทูบไอ้พี่จองกับพี่คัลแลนเหรอ คอลแลนอะ ตอนนี้ชอบชอบแหม <laughs> ไปเบิ่ง รีบไปเบิ่งคลิปเก่า ไปเบิ่งในยูทูบอะ กดเลื่อนเบิ่งคลิปเก่าจนครบทุก EP อะ เวลาเว้าไทยอะ น่าฮัก Tanny ชอบในการเที่ยวของเขานะคะ เที่ยวแบบบ่มีแพลน แล้วก็เข้าถึงแบบ เข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวได้มากกว่านักท่องเที่ยวไทยด้วยนะ บางสถานที่ที่เขาไปเที่ยวอะ บางทีคนไทยไม่รู้จักด้วยซ้ำนะ ยังบ่เคยไปด้วยซ้ำอะ ถ้าบ่แม่นคนท้องถิ่นอีหลีอะ ลองเข้าไปดูนะคะ พี่คอนแลนกับพี่จองกำลังดังเลย ชอบในความแบบเรียวๆ และน่ารักอะ จำไม่ได้อะ อิ่ม